ทำอะไรครับลูก
เก็บข้าวเปลือกออกจากเก็บข้าวสาร
เก็บข้าวเปลือกออกจากข้าวสาร ออเดอร์เข้ารัวๆ มีคนช่วยทำงานแล้วหนึ่ง นี่ทำเป็นด้วยนะ ไหนลองเก็บดูซิ เก็บยังไงครับ
หยิบออกมา
ไหนไหน อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ เอาเขี่ยลงมาดูซิ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้ว
เอาเขี่ยลงมาให้กล้องเห็นด้วย
นี่ไง
อ๋อ แบบนี้ อ่ะหยิบ อ๋อ แล้วก็เอามาใส่มือนี้ อ่ะเลื่อนเข้าไปใกล้ๆนิดนึง อ่ะหยิบแล้วก็เอามาใส่ ช้าๆ ทำช้าไม่ได้เนาะ ต้องทำเร็วๆ ลูกค้ารออยู่ พรีออเดอร์มาเรื่อยๆเลย อ่ะเก็บดูสิ โอ้โห
แม่บอกว่าเร็วๆ
เอาไหน นั่นๆๆ อะไรดำๆนั่นก็เก็บออก นี่ๆ เส้นดำๆนั่นน่ะ เห็นเปล่า เออ นั่นแหละ ข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ วันนี้มีคนช่วยทำงาน บอกอยากทำงานช่วยแม่ อะไรนะ พี่จีบอกว่าอะไรนะ หาอะไรนะ
หาเงินช่วยแม่
หาเงินช่วยแม่ หันหน้ามาพูดดีๆหน่อย อยากดูหน้าคนเก่งจังเลย ยิ้มแนวหนึ่ง อยากหาเงินช่วยแม่เหรอครับ
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลยครับ อ่ะทำครับ
ไม่มีอะไรทำทำช่วยแม่
โอ้ไม่มีอะไรทำ ทำช่วยแม่ เลยมาทำช่วยแม่ เล่นเลโก้เหนื่อยแล้วสิ
ใช่
นี่ค่ะ
ขี้เกียจต่อ
เราทำอะไรก็อยากทำด้วยนะคะ ลูกก็
ใช่
ใช่ ให้กำลังใจแม่เขาบอก เก่งจังเลยครับ ลูกชายคนหล่อ อยากช่วยแม่ นี่ค่ะ เก็บข้าวเปลือก ออกจากข้าวสาร นี่ได้เยอะแล้วค่ะ ข้าวก๊ก ถ้าเป็นผู้ไทยว่าเก็บข้าวก๊กออกจากเม็ดข้าวสารนะจ๊ะ เพื่อให้ลูกค้าได้กินข้าวอย่างอร็ดอร่อย ไม่มีข้าวปนนะคะ เอา <laughs> สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
มือสองข้าง พนมมือดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ